คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะมื้อนี้ ยินดีหลายเด้อค่ะยินดีมาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็จะพามาเบิ่งวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาของเฮาเด้อค่ะ นี่ค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดกะทำการตีข้าวเด้อค่ะ คนสมัยใหม่อาจจะบ่เคยเห็นเด้อค่ะก็เลยอยากมาถ่ายทอดวัฒนธรรมของชาวไร่ชาวนาสมัยก่อนให้เบิ่งค่ะ วิธีเฮ็ดมันจะเป็นจั่งใด ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ อยากให้เห็นไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าสมัยหน้าอาจจะบ่มีแบบนี้แล้วค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดไปจั่งใดชาวไร่ชาวนาทาง เฮาเนาะค่ะ
เนี่ยเพิ่นก็ตีเอาจั่งซี้ล่ะ
วิถีชีวิตอีสาน คนอีสานเนาะค่ะ
ตีแล้วก็ท่อนเป็นข้าวเปียกไว้ลูกให้หลานไปสี สมัยเก่า นี่เป็นสมัยเก่า
นี่ค่ะมาฟาดฟาดฟาดจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่ไม้นะคะ
ไม้อันนี้เอิ้นว่าไม้ตังมือนี่
ไม้ตังมือ
ใส่ไม้ตังมือเพิ่นว่าเนี่ยคือไม้ เครื่องตัวนี้สิไปเฮ็ดข้าวสนุบัดสิไปตัดเอาข้าวในหัวนี่เทื่อนึง
เอาไปเฮ็ดหยังเกาะ
ตัดเอาข้าวอยู่หัวเฟืองนี่อีกเทื่อนึง เฟืองนี่ที่เหลือเอาไว้งัวให้ควายกับปลูกเห็ด เฟืองที่เหลือมีประโยชน์คือกันฟางนะ
อยากให้ FC ได้มารับชมเด้อค่ะ อาจจะว่า เป็น ได้อยู่ได้กินต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อค่ะ วิถีชีวิตเด้อค่ะ
วิธี นั่นน่ะ วิถีชีวิตคนชาวนา
สมัยเก่าเนาะสืบทอดมาแต่สมัยเก่า
สมัยเก่า
สมัยเก่าเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ
เป็นจั่งซี้สมัยเก่า
บ่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ บ่มีเทคโนโลยีเนาะ บ่มี
คนสมัยเก่าเด้นี่
รถบ่มีหยัง ใส่ควายใส่หยังไถนา ดำไร่ดำนาเอา บ่มีรถจอดบ่มีอิหยังคือจั่งสมัยนี้นะคะ แม่ชมบรรยากาศนำไร่นำนาเนาะค่ะ เมื่อยเติบอยู่เดะนี่ แต่เพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะค่ะ สมัยนี้ก็มีเครื่องทุ่นแรงเนาะ มีเครื่องทุ่นแรงทันสมัย ทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นดำนาก็มีรถดำรถเกี่ยวรถหยังเนาะค่ะ แทบจะบ่ได้ใช้คนเฮ็ดแล้วซุมื้อนี้
สมัยเก่าเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
สมัยเก่าบ่มีค่ะ ได้เฮ็ดใช้คนเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เพิ่นเฮ็ดเลี้ยงเอามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ สมัยเก่า เขาก็เริ่มไหลขึ้นแล้วที่บ้าน ตีไปเรื่อยๆตีสามมื้อสามคืนให้ได้ท่วมหัวพุ่นน่ะกุ้มเขา เทื่อละ40 50ถุง <coughs> ตีแป๊บเดียว
พามาพบนะคะ นี่ค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เคยเห็นบ่ค่ะ FC เพิ่นจะทำการตีเขาเด้อค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
บ่ได้สีเอาเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้ใส่รถเกี่ยวค่ะ หาบมาหาบมาแล้วก็เอามาตี
มันไม่เฮ็ดสมัยใหม่ยังเฮ็ดสมัยเก่าอยู่เดี๋ยวนี้ คือร้านนี่สมัยตะกี้เพิ่นเอาขี้กล้วยเฮ็ด สมัยซุมื้อนี่มันทันสมัยก็เลยใส่ด่างเขียว เป็นผู้ให้เก็บแบบใหม่เป็นผู้ปัญญาท้องถิ่น แต่เฒ่าแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดจังซี่ล่ะ เพิ่นบ่มีรถสีเพิ่นตีเอาเกี่ยวก้อนมาบัดนี้บุญ พ่อทำพิธีตีเพิ่น
เขาก็ดำเอาเด้อค่ะมีแต่ห่วงใหญ่ๆค่ะ
ต้นตีเขาอนุรักษ์ไว้ลูกหลานสิบ่รู้จัก การตีเขามันเป็นจั่งใด อนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังเบิ่ง คนรุ่นหลังซุมื้อนี้บ่มีแล้วเกี่ยวเขามาตีมีแต่สีเอาคนรุ่นใหม่น่ะ
กับเกี่ยว กับใส่รถเกี่ยว
ใส่รถเกี่ยวกับตีกับสีเอาเลย เพื่อนไหนมีผู้สาวลูกสาวงามสมัยตะกี้
นี่ค่ะ
ลูกสาวงาม บ่ได้บ่ายเลยผู้บ่าวมาซอยมามัดซอยมาเกี่ยวซอยแล้วก็มาตีซอย
<laughs>
บัดนี้สมัยซุมื้อนี้บ่มีแล้วครับหายากแล้ว เนี่ยบ่ได้อนุรักษ์ไว้ ภูมิปัญญาชาวบ้านก็สิหมด อันนี้ผมอนุรักษ์ไว้เบิ่ง สมัยตะกี้ตีเขา ขึ้นล้านขึ้นเหล้า ซอยเอาแห้งกันครับมีเหล้าโทเลี้ยงกัน ซุมผู้สาวก็เฮ็ดเขาสนุก ซุมผู้ชายก็เป็นผู้ตี เนี่ยวิธีตีเขาครับเนี่ย วิธีตีเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนี่ย เนี่ยครับขีบครับแม่นบ่นี่ เหยียบเนี่ย กวาดลง คนสมัยซุมื้อนี่บ่มี เนี่ย
นี่ค่ะ มันก็จะออกมาจั่งซี้ค่ะ
มันสิออกไปเลยเนี่ยเขา
ออกดีขนาดบ่
ออกดีตากแห้งๆแล้วออกดี ล้อแม่ใหญ่เพิ่นตีเบิดเดียว ฟางที่เหลือนี่ก็ยังเป็นแท่งคือเก่าเด้อครับนี่ เนี่ย ไว้แต่ง่วยควายเฮาหรือว่าจะปลูกเห็ด เป็นทางการเกษตร
นี่
ครับเนี่ย แล้วนี่ตีไปตีไปสิได้หลายขึ้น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 
มันก็มาให้แค่กระสอบบ่
อย่างหายสอบ ที่เพิ่นมันมีสอบเพิ่นเก่ารถแก ที่ปัญญาท้องถิ่นนะครับเด้อนี่เด้ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ลูกหลานเฮ็ดเป็นบ่ ลูกหลานเคยตีเขาบ่
บ่เคย
ภูมิปัญญาเด้นี่
นี่ค่ะเขาที่ได้ออกมาค่ะ
นี่ข้างเพิ่นก็ใส่ไว้แล้วนี่
เขาเม็ดเขาที่ได้ออกมาเด้อค่ะ นี่ค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ในเม็ดเขาเริ่มจะได้ออกมาแล้วนี่ครับเริ่มกำลังนั่น
เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าสิเบิด นี่ค่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่สมัยแต่กี้ค่ะสืบทอด ซุมื้อนี้บ่ค่อยเห็นละค่ะแบบนี้บ่มีละ
มื้อนี้แต่รถสีรถเกี่ยว ภูมิปัญญาชาวบ้านสิหมดไปแล้ว สมัยตะกี้ใส่หน้าว่านกัน กินเหล้าทั่ว คนไหนมีลูกสาวงามคนก็ไปหลายคนลูกสาวงาม เขาหลาย หน้าหลาย
นี่ค่ะซุมหนึ่งบ่ได้เกี่ยวเด้อค่ะสิเป็นข้าวใหญ่เด้อค่ะบ้านเฮาเอิ้นข้าวใหญ่ข้าวกอคอบ่
ขอ อันนี้เป็นเขากลางเลย
อันนี้เป็นข้าวกลางก็ได้ถอกไว้กับหมู่ได้เกี่ยวไว้กับหมู่ ส่วนหน่อยส่วนใหญ่ก็เฮ็ดเป็นนา ข้าวใหญ่เด้อค่ะข้าวกอคอใหญ่ค่ะ
อันนี้เป็นเขากลาง
นี่ค่ะ พุ่นค่ะขึ้นไปสุดพุ่นค่ะ บริเวณเพิ่นเฮ็ด ดำยังดำเอาอยู่ค่ะบ่มีการหว่านการหยัง
เป็นอนุรักษ์ไว้อยู่ว่าซั่น
ก็มาชมกัน ค่ะอนุรักษ์การเฮ็ดนาแบบดั้งเดิมเนาะค่ะ ค่อยได้ข้าวหลายเนาะค่ะเพราะว่าซุมื้อนี้ก็แล้งก็หยังเนาะ
ที่จะบ่มีควายไถ
ฝนก็บ่ตกต้องตามฤดูกาล
ใส่รถไถอยู่
ยังใช้รถไถค่ะใช้ควายไถ
ไถเอาละแต่ก่อน เอาแต่แค่